สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังที่ฟังจากทางสถานีวิทยุจุฬาและท่านผู้ชมที่ชมจากทาง Facebook และ YouTube จุฬา Radio Plus ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรอบตัวเราค่ะ รายการนี้สนับสนุนโดย ศูนย์บริการวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมีท่านอาจารย์ทวีวงศ์ศรีบุรี และดิฉันสุชนาชาวนิชเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ค่ะ เมื่อพูดถึงหอยทากนะคะ หลายๆท่านเนี่ยก็จะนึกถึงไม่ใช่แค่เป็นอาหารอย่างเดียวนะคะ แต่ณปัจจุบันเนี่ยเกี่ยวกับในเรื่องของความสวยความงามนะคะ หอยทากเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นผู้นำหนึ่งเลยนะคะ ที่เราเอามาใช้ในเรื่องของเครื่องสำอางนะคะ เครื่อง ประโลมผิวนะคะ แล้วก็ทำให้ในเรื่องของการ ดูแลนะคะ ให้เราเนี่ยอ่อนวัยด้วย วันนี้เราก็จะมาคุยกันนะคะว่าเอ๊ะมันมีนวัตกรรมใหม่อะไรไหมคะ ที่จากหอยทากที่สามารถที่จะช่วยชะลอวัยได้นะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจาก ท่านเภสัชกรหญิงจุฬาลักษณ์กุลจินนะคะ ท่านอาจารย์ตอนนี้เป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ของบริษัท SG Innovation ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์เปิ้ล
ค่ะ ก่อนอื่นอยากจะถามว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ เมื่อพูดถึง หอยทากเนี่ย กับในเรื่องของการชะลอวัยเนี่ยนะคะ ณ ปัจจุบันเนี่ย ในเรื่องของเทคโนโลยีโน้ตฮาวเนี่ย มัน บอกอะไรได้บ้างไหมคะว่าหอยทากมันมีส่วนช่วยทำให้เกิดการชะลอวัยทำให้คนอ่อนวัยมากขึ้นนะคะ
โหจริงๆหอยทาก ผลิตภัณฑ์ชะลอวัยด้วยหอยทากนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่เทรนด์ปัจจุบันเลยเป็นเทรนด์แบบนานมาแล้วจนคนคิดว่าจะมีอะไรใหม่หอยทากรู้อยู่แล้วว่าแบบหอยทากดียังไงสมานแผลได้กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเติมความชุ่มชื้นทำให้ผิวเด็กลง
อ่า อืม อืม ค่ะ อ่า
เพียงแต่ว่าทุกวันนี้ค่ะคนอาจจะแบบเนื่องจากน้องเขาแบบพัฒนาการมาเป็นล้านปีแล้วมนุษย์เราอะรู้มาตั้งแต่สมัยคลีโอพัตราแล้ว
อืม อ้าวแสดงว่าก็ไม่ใช่เป็นอะไรที่ใหม่เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่ากระแสว่าเอ๊ะหอยทากชะลอวัย อาจจะทุกคนอาจจะตกใจว่ามันเพิ่งมาหรออะไรแบบนี้นะคะ
อืมอืม
แต่ว่าช่วงเนี้ยคนเขาจะไปไฮไปมีกระแสกับพวกเรตินอลพวกวิตามิน D3 อะไรที่แบบว่าเป็นการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนไปแล้ว
ใช่
ซึ่งตัวนั้นอะ
ค่ะ
ออกจะเป็นแนวแบบโมเลกุลทางเคมี แต่ว่าน้องหอยทากอะค่ะเขามาในรูปแบบผสม
ค่ะ อืม
เขาไม่ได้มาแบบว่าสารเคมีตัวนี้ผสมตัวเดียวเพื่อที่ทำให้เราหน้าเด็ก
อืม
แต่เขามาแบบว่าปรุงมาโดยธรรมชาติ เขามีทุกอย่างที่กระตุ้นคอลลาเจน
อ่าฮะ
เขามีทุกอย่างที่ให้ความชุ่มชื้น เขามีการผลัดเซลล์ผิวโดยไม่ต้องไปเติม AHA
อื
ซึ่งอยู่ในหอยทากหมดเลยนะคะ
ม อ๋อ
งานวิจัยตัวนี้ของจุฬานะคะ ท่านอาจารย์สมศักดิ์ปัญหาเนี่ย
ค่ะ
ท่านเป็นศาสตราจารย์ที่คณะวิทยาศาสตร์
ใช่ค่ะ
ค่ะ ท่านก็ศึกษามา 40 ปี ตั้งแต่ท่านเรียนจบบรรจุเลย
ท่านศึกษาเกี่ยวหอยเลยใช่ไหมคะเปิ้ลรู้จักท่านอย่างดีเลย
ใช่แบบ เป็นหอยอย่างเดียวมา 40 ปี
ค่ะ อ่า
จนรวบรวมมาเรื่อยๆอะค่ะว่าเอ๊ะคุณสมบัติทางเคมีคุณสมบัติทางเภสัชวิทยาทางการออกฤทธิ์สกินแคร์อะไรของเขาเนี่ยตัวไหนเด่นเรื่องอะไร
อืม
แต่ว่าหอยทากเนี่ยหลักๆคือกระตุ้นความหน้าเด็กด้วยการสร้างคอลลาเจนค่ะ
อืม
น้องมีเปปไทด์
อืม
สมัยเนี้ยสกินแคร์ก็ต้องบอกว่าเราบรรจุเปปไทด์โมเลกุลจากประเทศนู้นประเทศนี้ใช่ไหมคะแต่หอยทากผลิตออกมาเลย
อืมใช่ค่ะ พอดีอ๋อเพราะฉะนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องไปสังเคราะห์อะไรเนอะอ่า
ไม่ต้องไปใช้สกินแคร์ที่แบบนักวิทยาศาสตร์สังเคราะห์
อืม ค่ะ
ingredient ออกมา
อืม
หอยทากเป็นคนสังเคราะห์ อ่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ในหอยทากมีคือการฆ่าเชื้อค่ะ
อ่าค่ะ
แทนที่เราจะไปหาสารที่แบบอยากฆ่าเชื้ออยากให้ผิวหน้าเราแข็งแรงขึ้นไม่ค่อยเป็นสิวง่ายไม่ค่อยแบบ
อืม
อย่างยีสต์หรือเชื้อราก็เป็นต้นเหตุของสิวผด
ค่ะ
ทุกอย่างที่ตามธรรมชาติมันจะทำให้โรคผิวหนังเกิดขึ้นได้น้องหอยทากเขาผลิตออกมาแล้วด้วย
โอ้
ก็คือมีการทดสอบว่าฆ่าทั้งเชื้อราฆ่าทั้งแบคทีเรียฆ่าทั้งยีสต์ที่ทำให้เกิดสิวอักเสบผิวหนังค่ะ
ค่ะ ค่ะไม่น่าเราอย่างเวลาเปิ้ลเคยไปฟาร์มของหอยของอาจารย์ด้วยนะคะแล้วเปิ้ลเห็นหอยทากเออ
โอ้ รู้จักเป็นอย่างดี
มัน มันหน้าเด็กอยู่ตลอดเพราะมันมีเมือกอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ ผิวของเขาจะตึงเขาจะอิ่มน้ำเขาจะแบบชุ่มชื้นตลอดเวลาเพราะเขาผลิตมาเพื่อฟื้นฟูผิวตัวเองค่ะหอยทากเป็นสิ่งมีชีวิตในโลกใบนี้ชนิดเดียว
ใช่ อืม อืม
ที่ผลิตสกินแคร์มาปกคลุมตัวเองเพื่อเป็น
อืม
เขาเรียกว่าวิวัฒนาการกลไกการเอาตัวรอด
อ่าค่ะ
ในขณะที่เราเป็นคนเราเอาตัวรอดด้วยการมีสมองมีแขนขาวิ่งใช่ไหมคะเสือก็มีความดุร้าย
ค่ะ
นู่นนี่นั่นมีระบบป้องกันภัยแต่หอยทากเอาตัวรอดด้วยเมือกของเขา
อ่าเมือกตัวละเอาสวยด้วยความสวยด้วยของกู <laughs> ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เขาอยากสร้างกระดองเขาก็หลั่งเมือกออกมาเขาอยากให้ผิวหนังชุ่มชื้นยืดหยุ่นก็หลั่งเมือกออกมาจนอย่างที่บอกว่าคลีโอพัตรา
อื ม ค่ะ
ใช้ในการเป็นสกินแคร์ generation แรกเลยตั้งแต่พันปีที่แล้วก็คือใช้เมือกหอยทาก
อ่า อ่าอุ้ยแล้วตอนสมัยคลีโอพัตรานี่เขาเอาเมือกหอยทากมาไต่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 แล้วอย่างนี้เลยหรือเปล่าเนี่ย
เหมือนจะเห็นในภาพนะคะ
ใช่ไหมคะเออ
ใช
แล้วทำไมจริงๆแล้วเอาพูดกันแบบบ้านๆเลยอ่ะ
่
จริงๆถ้าเราอย่างนี้ดีอ่ะมันก็น่าที่จะเอาเมือกจากหอยทากโดยตรงแล้วมาทาเลยมัน concentration น่าจะสูงกว่าดีกว่าหรือเปล่าคะ
อ๋อ เราไม่รู้ว่าสายพันธุ์อะไรค่ะเพราะว่าที่อาจารย์ศึกษามาประเทศไทยมี600สายพันธุ์
อ่า อืม
แต่ละสายพันธุ์ก็อาจจะไม่ได้สารสกัดไม่ได้ตัวเมือกที่มันเด่นในด้านที่เอามารวมกันในขวดนี้ค่ะ
อ่าโอเคค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราจะมาคุยกันก็คือมันคือสารเคมีอโรแมนติน
อ่า
มันคืออะไรคะ
ก็เป็นชื่อลิขสิทธิ์นะคะที่ทางอาจารย์สมศักดิ์คณะวิทยาศาสตร์จดลิขสิทธิ์
ค่ะ อืม
เป็น patent ว่าอโรแมนทิน
ค่ะ
ก็มาจากที่มาของเมือกหอยทากตัวเนี้ยมาจากไททอยเท่านั้น
อ๋อไม่ใช่มาจากตรงเท้าเดินของมันเนาะ
อ่ะไม่ใช่ค่ะ
อ่าค่ะ
คือของงานวิจัยจุฬาเนี่ยจะเป็นที่เดียวในโลกเลยนะคะที่เราใช้เมือกหอยทากส่วนไททอยเขาเรียกว่า mantle
Mental
เมือกหอยทากที่คลีโอพัตราอาจจะเอามาไต่
อืม
หรือว่าสเปนอาจจะใช้เกาหลีอาจจะมีเป็นเมือกหอยทากที่เขาไม่เคยสกัดเฉพาะส่วนไททอยค่ะ
ทำไมมันดียังไงคะ
ความแตกต่างเนาะถ้าเมือกหอยทากบริเวณที่เท้าอะค่ะ
อืม
น้องหอยทากเขาไม่ได้ผลิตมาเพื่อเป็นสกินแคร์
อืม
แต่เขาผลิตมาเพื่อใช้ในการลดการเสียดสี
ค่ะ
ใช้ในการเคลื่อนที่มีโมเลกุลใหญ่
อืม ค่ะ
ทำให้เขาเอาไว้เดินเอาไว้เกาะต้นไม้มีความเหนียวมีความยืดเห็นไหมคะว่าโฆษณาสมัยก่อนถ้าเป็นเมือกหอยทากต้องตบตบแล้วก็ยืดได้
อืม ใช่ใช่แล้วมันยืดออกมานะคะ
ใช่คือเหนียวขนาดนั้นเลย
เหนียวอ่า
ค่ะแต่ว่าท่านอาจารย์ก็คือคัดตรงเมือกเท้าไม่เอาเลย
อืม
เราจะไม่ไปทำกรรมวิธีที่ให้น้องหลั่งเมือกจากเท้า
อืม
วิธีการสกัดของไททอยเนี่ยจะใช้อีกแบบหนึ่ง
อ๋อ
เขาจะหลั่งออกมาเป็นเมือกใสๆค่ะ
อ๋อค่ะเพราะฉะนั้นมันจะดูน่าจะใสบริสุทธิ์มากกว่าเนาะหรือเปล่าคะ
บริสุทธิ์มากกว่าแล้วมันคนละ ชีวโมเลกุลคนละอย่างกันเลย
อืม
เมื่อที่เอาไว้เดินก็จะไม่มีอะไรบำรุงไม่มีอะไรที่แบบว่าเป็นสารที่อาจารย์วิจัยทั้งหมด
อ่าค่ะ
แต่ว่าเมื่อที่ออกจากไททอยเนี่ยเขาเน้นว่าฆ่าเชื้อชุ่มชื้นแล้วก็ผลัดเซลล์ผิวได้
อืม
ป้องกัน UV ได้เป็นตัวที่พอน้องเขาหลั่งออกมาแล้วค่ะมันจะเหมือนไหลมาเป็นเส้นเส้นเส้นทางเหมือนแม่น้ำเพื่อลงไปทางตัวเลย
ค่ะอ่า อ๋อ เพราะฉะนั้นมันก็แตกต่างกันพอสมควร แล้วเมื่อพูดถึงอ่ะมันเห็นหอยทากก็ไม่ได้ตัวใหญ่ตัวเล็กเนาะในการที่จะทำให้มันหลั่งแล้วมันเพียงพอต่อการที่เราจะเอามาทำเนี่ยค่ะ
ใช่ นี่แหละค่ะถึงเป็นที่มาว่าทำไมอาจารย์ถึงวิจัยมาตลอด
ต่างๆเนี่ย อ่า
กว่า 40 ปีจนได้วิธีการสกัด
ค่ะ
จนน้องหอยทากหนึ่งตัวก็ใหญ่อยู่นะคะ <laughs> เขามีทั้งไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ใหญ่แต่ว่าที่จ๊อบแจ๊บไปดูฟาร์มอาจารย์ก็คือจะใหญ่ประมาณนี้
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
น้องนวลจะใหญ่ที่สุด
อ่า อ๋อน้องนวลอ๋อค่ะ
เป็นแบบว่าให้น้ำที่แบบ ให้ความชุ่มชื่นเยอะ
อ๋อค่ะ
อันนี้ก็เป็นสูตรลับของอาจารย์สมศักดิ์ที่ไม่บอกอีกนะว่าน้องนวลเนี่ยให้อะไรเยอะกว่าอีก 9สายพันธุ์นะคะแต่ว่าน้องเขาจะไซส์ใหญ่นิดนึงก็1ตัวเนี่ยก็จะได้เมือกมาประมาณ10ซีซีค่ะ
อ่า อ๋อค่ะ 10 ซีซี
ต่อ1ครั้งในการเก็บแล้วถ้าเราแบบกำลังมี
โอ้ แต่อาจารย์ไม่ได้ไปฆ่าเนาะเพราะปกติอาจารย์ก็ไม่ฆ่าอาจารย์ก็ยังให้รีดมา
ไม่เลย ใช่ค่ะฟาร์มของที่จุฬานี่เขาแบบเมตตากับ
ค่ะ เมตตาโอเคค่ะ
หอยมากๆคืออาจารย์สมศักดิ์นี้เรียกว่าเป็นบิดาของหอยได้เลยท่านแบบเอ็นดูหอยทุกตัวแล้วก็
ไม่มีดราม่าเนาะ อืม น่าจะเป็นปู่ของหอยแล้วค่ะ
ใช่
ค่ะ
ประมาณนั้นเลยค่ะก็เป็นนายกสมาคมหอยโลกสองสมัย
อ่าค่ะ
ค่ะ ก็นั่นแหละค่ะเวลาไปเก็บก็จะไม่ทำอันตรายไม่ได้ทำให้เขาอารมณ์เสีย
อืม อ่า
เขาจะหลั่งมาด้วยความรู้สึกสบายๆออกมา
อื
10 ซีซีแล้วก็ไปพักผ่อน
ม อืม
แล้วก็เมื่อไหร่ที่เราต้องการเก็บก็มาใหม่เป็นแบบนี้นะคะจะใช้เวลากับน้องหอยหนึ่งตัวเนี่ยประมาณ 2-3 ปีหลังจากนั้นเราจะปลดประจำการให้เขาพักผ่อน
อ๋อ
แล้วก็ยังเลี้ยงต่อนะคะไม่ได้เอาไปทำอาหาร
โอ้เป็นอะไรที่แบบว่า
ใช
แบบดูแลเขาอย่างดีนะคะเอาแต่ใช้เขาแค่ 2-3 ปีเองปกติ
่ happy ending ใช่
ไม่นึกว่าจะใช้มากกว่านี้นะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าตรงเนี้ยมีเพื่อนๆถามมาเยอะมากเลยว่า
อืม
อุ๊ยมาจากหอยแล้วมันตายไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่อ๋ออันนี้ก็โอเคทำให้เวลาคนที่จะใช้ก็รู้สึกดีคืออะนะคะว่าเออโอเคค่ะปลดประจำการแล้วก็โอเคเราก็ใช้
ใช่
คราวนี้เนี่ยกลับมาตรงของ อโรมาตินเนี่ยค่ะ ที่เมื่อกี้คุยก็คือว่า มันไม่ได้มาจากหอยตัวเดียวหอยชนิดเดียวมันมาจาก
อ่ะ 10สายพันธุ์ค่ะ
10สายพันธุ์ทำไมต้องเลข10คะ Lucky number
เขาผสมกันแล้วลงตัวที่สุดค่ะถ้าเราอยากจะให้ผลลัพธ์ที่อาจารย์ test ที่ตามงานวิจัยว่า
อืม
ได้ผลในเรื่องของการลดการสร้างเม็ดสีดีที่สุดชุ่มชื้นมากที่สุดผลัดเซลล์ผิวดีที่สุดกระตุ้นคอลลาเจนมากที่สุดต้องมีสัดส่วนที่เหมาะสมของสารสกัดจากทั้ง10สายพันธุ์นี้
ก็คือ10 สายพันธุ์อยู่ในฟาร์มของอาจารย์นั่น่เอง
ซึ่ง ใช มันมาจากการทดลอง
อืม
แล้วเราก็ไม่สามารถเลียนแบบได้ด้วย เพราะอาจารย์ก็ไม่ทราบว่าสายพันธุ์ที่หนึ่งผลิตอะไรออกมาในสัดส่วนเท่าไหร่ถูกไหมคะ
อ๋อโอเคค่ะคราวนี้เมื่อกี้ที่อาจารย์พูดถึงการที่เอามา10สายพันธุ์มาแล้วก็มา test มันมี test ดูอะไรบ้างไหมคะ test เมื่อกี้ที่บอกว่า test ในเรื่องของ
อันดับแรกก็คือเรื่องของความชุ่มชื้น
อันดับแรก ความชุ่มชื้น
ค่ะ
อันนี้มันชุ่มชื้นดีกว่าอื่น
ก็ชัดเจนว่าเท่าที่เรา test มา 10 สายพันธุ์เนี้ยให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดค่ะ อันที่2คือความเข้มข้นของการสร้างคอลลาเจนก็คือตัวเปปไทด์
อืม ค่ะ
ค่ะ ตัวเนี้ยอาจารย์ test มาพบว่าในเมือก 10 สายพันธุ์ที่เป็นที่มาของสิทธิบัตรอโรแมนทินนะคะ เขามีความเข้มข้นของเมือกเปปไทด์เนี่ยมากกว่า ที่อื่นๆที่มีการผลิตวัตถุดิบเมือกหอยทากเหมือนกันทั่วโลกนะคะ
อ่า
30 เท่า
30เท่านั่นคือเราแปะไปปุ๊บ
ใช่ ค่ะ
หน้าเราเด้ง30เท่าเลยป่ะ
จริงๆค่ะ
<laughs> ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวจบรายการ
อ่า
test ได้เลย
อ๋อ โอเคเพราะว่ามัน แสดงว่ามัน strong มันแรงกว่าอ๋อโอเคค่ะ
ใช่ค่ะคือเราจะรู้สึกได้เลยว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราลืมไปเลยว่าหอยทากที่เนี่ยไม่เหนียว ไม่ยืด ไม่โมเลกุลใหญ่ของเราเล็กๆแล้วก็ใสๆใช่ไหมคะ แต่พอทาไปปุ๊บนะคะ เราจะมีความรู้สึกว่าเหมือนเราเติมน้ำให้ผิวอะโดยที่น้องไม่ได้แบบเหนียวเหนอะหนะแปะที่หน้าเรา
อืม
น้องจะซึมเข้าไปเลย
เพราะใช่เพราะบางทีเปิ้ลทาแล้วแบบที่ของที่อื่นนะมันจะเหนียวเหนียวแต่นี่ก็คือเพราะมันใสมันก็เลย
ใช่ ค่ะ
จะใส่เข้าไปได้
คือด้วยความโมเลกุลเมือกตัวเนี้ยมันโมเลกุลเล็กมาก หลังจากที่เราแบบไปสกัดมาแล้วอะเราต้องผ่านการกรอง
อือฮึ อืม
filtration อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้โมเลกุลเขาเอาแต่โมเลกุลเล็กๆเท่านั้น
ค่ะ
มันจะได้ไม่อุดตัน
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่เคยแบบมี issue กับหอยทากมาก่อนว่าฉันใช้ไม่ได้ใช้แล้วแบบ
อืม ใช่แล้วแบบ
อุดตัน
เออ
เออนั่นคือไม่ใช่เมือกหอยทากอโรแมนทินที่เป็นตัวไททอยค่ะ
อืมแล้วแพ้ล่ะในเรื่องของแพ้
น้อยมากๆค่ะ
ฮะ
คือต้องบอกว่าการแพ้เครื่องสำอางแพ้สารสกัดทุกอย่างใครๆก็มีโอกาสเนาะแต่เนื่องจากความที่เขาเป็นธรรมชาติและเขาเป็นสัตว์นะคะ
อืม อืม อืม
เซลล์สัตว์เราจะคล้ายกันมากกว่า อาณาจักรพืชถูกไหมคะ
อ่าใช
พืชเนี่ยเขาอาจจะผลิตอะไรหลายๆอย่างที่แบบว่ามันเป็น
่
toxin กับเซลล์เราเพราะฉะนั้นการแพ้มันจะแตกต่างกันเลย
อืม อืม
ส่วนการที่แบบเขาผลิตสารออกมาเพื่อที่จะให้เข้าไปในเซลล์เขาได้อะ
ค่ะ
มันค่อนข้างจะไม่ใช่สารพิษ เพราะฉะนั้นโอกาสที่คนเราจะแพ้เมือกหอยทากเนี่ยจะน้อยมากๆ
อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกเขาคือการผลิตยาออกมาเยียวยาตัวเองเนาะ
อืม
มันไม่ใช่ผลิตสารเคมีที่อันตรายออกมาทำร้ายตัวเองอะค่ะ
อืมเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะแล้วคุณสมบัตินอกจากเมื่อกี้ที่เราพูดถึงแล้วมันมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ ในเรื่องของ ทำให้หน้าชุ่มชื
ชุ่ม้ชื้น
น
เพิ่มเปปไทด์กระตุ้นคอลลาเจน
เพิ่มเปปไทด์ กระตุ้นคอลลาเจนเออกระตุ้นคอลลาเจนนี่ก็คือว่ามันจะทำให้
ใช่ค่ะ เป็น anti aging เลยค่ะ
อ๋อมันกระตุ้นเร็วกว่าที่อื่นไหมคะ มันทาปุ๊บอย่างเงี้ยเดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งมันกลับมาแล้วอาจารย์เห็นหน้าเด้งเลยนะ
<laughs> ต้องลองอาจารย์เปิ้ลต้องลองค่ะแต่ว่าเรื่องของ
อ่าค่ะ
fine line เล็กๆในผิวหนังเราอะค่ะอันนี้คือถ้ามีการกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนังเยอะขึ้น fine line มันจะน้อยลงแต่ไม่ใช่ว่ารอยใหญ่ๆที่แบบเป็นร่องอะไรแบบเนี้ยอันนั้นเป็นชั้นกล้ามเนื้อละมันอาจจะไม่ถึงแต่ถ้าชั้นผิวหนังที่ทำให้ผิวเราหนาตัวขึ้น
อืม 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 อืม
ผลิตคอลลาเจนมากขึ้นเซลล์ผิวหนังผลิตได้ดีขึ้นตัวนี้จะเห็นผลมาก
อ่าค่ะคราวนี้อันนี้คำถามอาจจะนอกไปนิดนึงแต่พอดีเมื่อกี้เราพูดถึงในเรื่องของหน้าเด้งหน้าอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ
ๆค่ะ
โดยปกติแล้วเนี่ยทั่วๆไปมันไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์นี้ทั่วๆไปเนี่ยในการทาพวกเนี้ย หน้าที่จะเป็นเด้งหรือเต่งตึงอย่างเงี้ยมันจะอยู่ได้นานไหมเพราะว่าที่เปิ้ลถามไม่ใช่เหรอค่ะพอไปคุยกับคุณหมอ ที่ เสริมสวยเขาบอกว่าโอ้ยอาจารย์ ถ้าแป๊บเดียวฉีดดีกว่ามันอยู่นานกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยมีจะมีแบบว่าสอง option เนาะถ้าก็โอเคใช่แต่หลายๆครั้งอ่ะคุณหมอก็บอกว่าฉีดดีกว่ามันอยู่ได้นานกว่าเนาะอ่าค่ะ
มันต้องร่วมกันค่ะอาจารย์สกินแคร์ขาดไม่ได้เป็นเหมือนแบบสิ่งที่เหมือนเราอาบน้ำแปรงฟันนะคะ
อืม อืม
ผิวของเราอ่ะโดนมลภาวะทุกวันเราต้องล้างหน้าทุกวันเราต้องทำให้ผิวเราแห้งไปจากการล้างใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นความชุ่มชื้นเกราะป้องกันผิวทุกอย่างเราจำเป็นต้องเติมกลับเข้าไปแต่ว่าการฉีดนู่นนี่นั่นน่าจะเป็นเรื่องของการแก้ไขละ
อืม อืม ค่ะ อืม อ่า
อันนี้ทำงานไม่เหมือนกัน
โอเคค่ะแหมชอบคำตอบของอาจารย์มากๆเลยใช่เพราะว่ามันคือ skincare เพราะงั้นยังไงไงฉีดหน้าเราจะเด้งก็ตามแต่เราก็ต้องอยากให้หน้าเราชุ่มชื้นอ่ยู่ตลอดเวลาเราก็น่า
ใช ใช่ค่ะ
เออถ้าเกิดไม่น่าล่ะผิวล่ะบางทีตอนนี้เราก็อยากที่จะให้ผิวเราชุ่มชื้นเอาอันนี้มาทาได้ไหมคะแต่มันก็แพงเนาะ
ได้เลย
<laughs> หรือเปล่าคะ
ก็ถ้าอาจารย์สะดวกได้เลยค่ะแนะนำเลย
อ่าแต่จริงๆไม่ว่าจะเป็นหน้าหรือผิวมันก็คล้ายๆกันใช่ไหมคะผิวน้อง
ใช่ แต่ว่าเรื่องผิวเนี่ยค่ะตามที่แบบทีมงานเราแล้วก็ลูกค้ารีวิวกลับมานะคะไม่ว่าจะแผลเป็นรอยอะไรที่เขาแบบมีปัญหารอยดำรอยแผล
อืม ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นคุณสมบัติดั้งเดิมของหอยทากอยู่แล้วนะคะ เรื่องการสมานแผล
อ๋อ ค่ะ
เรื่องลดรอยดำลดรอยแผลเป็น
อืม
ก็มีน้องคนนึงเขาไปนาบกับความร้อนที่ใช้ไดร์ผม
โอ้ยเหรอคะอ๋อ
แล้วเขานึกอะไรไม่ออก เอ้ยไม่มีว่านหางจระเข้นึกถึงอโรแมนทินขึ้นมาก็บีบทาเลย แล้วปรากฏว่าไม่พองค่ะ คือแบบการลวกมันแบบเยียวยาเร็วมาก
อืม
แล้ววันรุ่งขึ้นก็คือเขาไม่เป็นรอยแผลเป็นเลย
ค่ะ โอ้สุดยอดมากเลย
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วตรงจริงไอ้ตัวอารมณ์มันทินตอนเนี้ยค่ะมันออกมาอยู่ในเป็นยังไงคะของในแง่ของเป็นครีมหรือเป็นเจลหรือเป็นลิควิด
ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ตัวแรก
ค่ะ
ก็จะเป็นซีรั่ม
เอาเป็นซีรั่ม
ตัวเข้มข้นสุดเลยค่ะ
โอ้ใช่ซีรั่มจะเข้มข้นสุดมากกว่าพวก่เป็นไอ
ใช ก็คือ 85% ของตัวเนี้ยก็คือ Active จะเป็นอโรแมนทิน อโรแมนทินประกอบด้วย
อืม
2 ส่วนนะคะ ก็คือ Mantle จากเมือกหอยทาก10 สายพันธุ์
อืม
บวกกับกุหลาบดามัส
เออมัน
น้ำกุหลาบดามัส
อ่ะค่ะทำไมต้องบวกด้วยกันนะคะ
เพราะว่ามันเป็นการปรับปรุงงานวิจัยที่จุฬาทำมา 40 ปีค่ะ
ค่ะ
ว่าบางคนอาจจะไม่ค่อยชอบกลิ่นของหอยทาก
อ๋อใช่เพราะมันจะมีกลิ่นเฉพาะ
จะมีกลิ่นเฉพาะแต่จ๊อบแจ๊บชอบนะคะ
อือฮึ
รู้สึกว่ากลิ่นน้องก็แบบน่ารักดี
อืม
แต่คนไม่คุ้นจะรู้สึกแบบไม่อยากได้กลิ่นนี้ค่ะ
<laughs> อ่าค่ะ
ท่านอาจารย์อัญชลีก็เลยได้ R&D แล้วก็ปรับร่วมกันมาเนาะกับทาง SG นะคะ ให้กลายเป็นกลิ่นของน้ำกุหลาบดามัส
อืม
ค่ะ
แล้วแต่ตัวกุหลาบเองไม่ได้ไปมีส่วน ที่
มีส่วนด้วยค่ะ
มีส่วนด้วย
ก็เข้าในงานวิจัยเรื่องของการชะลอวัย การต้านอนุมูลอิสระ การลดริ้วรอยเทียบเท่ากับวิตามินซี
อ๋อ อ๋อกุหลาบเนี่ยนะคะ
เราให้ผลเทียบเท่าเลย
โอ้เพราะฉะนั้นจริงๆอย่างนี้เราก็ไม่ได้แค่ในเรื่องของผิวในเรื่องของอะไรอะหน้าเด้งหน้าเด้งแต่ได้วิตามินซีให้ผิวด้วย
ใช่ค่ะ ถึงบอกว่าน้องเขามาพร้อมกับฟังก์ชันครบเลยใครไม่อยากแก่ก็จะมีปัญหาอะไรบ้าง
อ๋อ อืม
ริ้วรอยความชุ่มชื้นใช่ไหมคะ อยากกระตุ้นคอลลาเจน อยากลดการสร้างเม็ดสีผิวขาวกระจ่างใส
อืม อ่า
ก็คือครบในนี้เลย เพราะว่าความคุณสมบัติของวิตามินซีเรารู้กันอยู่แล้วว่าช่วยให้หน้าเด็กช่วยให้
ใช่ใช่
ลดพวกรอยดำรอยแผลเป็นพวกเนี้ยค่ะ
อ๋อ โอเค
ลดการสร้างเม็ดสี
ค่ะแล้วจริงๆผลิตภัณฑ์อย่างเงี้ยค่ะมันเหมาะสำหรับใครบ้างอย่างถ้าเกิดอย่างเปิ้ลนี่ยังไม่ใส่เกินไปที่จะใช้ใช่ไหมคะ
เหมาะกับทุกคนที่รู้สึกว่าผิวเรามีปัญหา
อ่า อืม
ค่ะ ถ้าใครเริ่มรู้สึกว่าส่องกระจกแล้ว ตั้งแต่ หลังวันเกิด 20 ขวบเป็นต้นมา เราพบปัญหาอะไรบ้าง
อ่า
นั่นแหละค่ะ ทุกคนเหมาะหมดเลย
อ๋อหลังจาก20ก่อน20ไม่ได้เนอะ
อาจจะยังไม่ชัดค่ะ เพราะว่าในเรื่องของชะลอวัยเนาะ
อืม
อาจารย์เปิ้ลคาดว่าคนเราจะเริ่มแก่ตอนอายุสักเท่าไหร่ดีคะ
โอ้ยสำหรับเปิ้ลเหรอคะ50กว่านะคะ
โอ้ยอันนี้คือ
หรือเปล่า
mindset ที่ดีมาก
โอ้เพราะว่าถ้าเราบอกว่า20 30นี่ชะลอวัยรู้สึกว่าตายแล้วมันทำไมมันเร็วหรือเปล่าอันนี้เปิ้ลไม่รู้เหมือนกันอะแต่ตรรกะจริงๆมันคือ20ขึ้นไปก็ชะลอวัยแล้วเหรอคะ
โอ้ย แต่จริงๆไว้70-80เรายังเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่แก่ยังได้เลยนะคะแต่ในเรื่องของระดับเซลล์อะค่ะ
อ่าค่ะ อืม
พวกฮอร์โมนทุกอย่างสารทุกอย่างที่ร่างกายผลิตจะเริ่ม drop ลงตั้งแต่อายุ 20 ค่ะ
โอ้ตายแล้วอย่างนี้เปิ้ลก็
เราจะไม่
drop ลงมาหลายสิบปีแล้วสิ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้น
<laughs> แต่ว่าในใจมันไม่ drop เนอะ
Happy Birthday หลังวันที่ 20 ไปเราจะเป็นคนที่ไม่ได้สวยเหมือนเมื่อวานนะคะ
อ่า อ๋อเหรอคะ
ทุกอย่างการฟังก์ชันการซ่อมแซมการผลิตอะไรมันจะไม่แบบว่าระดับ optimal เท่ากับตอนอายุ 20
อ่าเพราะฉะนั้นการที่เรามีไอ้ตัวพวกนี้ช่วยมันก็จะทำให้มันทุกอย่างมันดูดีขึ้น
ใช่ ถึงบอกว่าเหมาะกับทุกคนที่เริ่มคิดว่าผิวเรามีปัญหาแล้ว
อื
ค่ะเริ่มรู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิมอะทำไมเมื่อก่อนเรานอนแล้วแบบหน้าเราตื่นมาไม่โทรม
ม อืม
เพราะว่าการฟื้นฟูเราดีใช่ไหมคะ growth hormone เราก็ยังออกมาดี แต่ว่าพอเราอายุ25 26 27พักผ่อนน้อย เริ่มรู้สึกแล้วว่า skincare ต้องเข้าแล้วแหละ
อืม
ต้องเริ่มรู้สึกแล้วว่าต้องดูแลตัวเองเนี่ยแหละค่ะ ก็จะเหมาะตรงนี้ แล้วก็เหมาะคนที่เป็นสิวง่าย
อืม
เพราะว่าทุกวันนี้คนจะมีปัญหาว่าใช้ skincare ที่เป็นเคมี แล้วมีส่วนประกอบที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยไม่ถนัด ตัวนี้มาจากธรรมชาติ
อืม
จุดเด่นของ Aromentin Bio Serum ก็คือเราเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติแทบจะทั้งหมดเลย
ค่ะ
ก็คือส่วน Aromentin นี่คือธรรมชาติหมดเลยอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าอาจจะมีส่วนประกอบเล็กน้อยที่แบบว่าทำให้ซีรั่มมันน่าใช้ขึ้นมาบรรจุในขวดได้ก็เพียงเล็กน้อยที่เป็นส่วนประกอบ
ค่ะคราวนี้คงต้องถามอาจารย์อีกอันหนึ่งเมื่อพูดถึงในเรื่องของผลิตภัณฑ์หอยทากเนี่ยแน่นอนหลายๆคนก็จะชอบบอกว่าเกาหลีใต้ ดีที่สุด ในเคสนี้อาจารย์สามารถที่จะ บอกได้ไหมคะว่าเอ้ยทำไมอ่ะผลิตภัณฑ์โดยเฉพาะเนี่ยค่ะที่ทำมาจากของอาจารย์จุฬา
เพราะว่าเขา ยอดขายเยอะกว่า
อ๋อ
เพราะว่าเขาโด่งดังกว่าใช่ไหมคะ
อ่า
นี่คือจุดที่อาจารย์พยายามจะแก้เลยค่ะ คืออาจารย์สมศักดิ์เนี่ยวิจัยมาเพื่อที่จะบอกกับโลกว่าตั้งแต่อาจารย์วิจัยมาไม่ว่าจะเทียบกับตัวน้องหอยทากที่เป็นสายพันธุ์ประเทศไหนนะคะเราไม่ได้บอกว่าวัตถุดิบของประเทศไหนเนาะเราบอกว่าตัวเมือกอะค่ะ
อืม
หอยทากสเปน หอยทากเกาหลี หอยทากในเขตเมืองหนาวเนี่ยเขาจะผลิตสารที่ต่อต้านดูแลซ่อมแซมผิวได้น้อยกว่า
เพราะว่า
หอยทากเมืองไทย
อ่า
เพราะหอยทากเมืองไทยเนี่ยเป็นหอยทากในเขตร้อนนะคะ
เรามีโรคเยอะ
ใช่ เราสกปรก ใช่ มันเลยทำให้น้องหอยอะค่ะเขาผลิตเก่งเขาผลิตออกมาหลากหลายเพื่อ
อืม อืม
แล้วก็ความร้อนด้วยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าน้องหอยทากเนี่ยเขาเพิ่งขึ้นมาจากน้ำไม่นานเนาะวิวัฒนาการของเขา
ค่ะ อ่า
เขาต้องการความชุ่มชื้นเยอะมากแต่เขาอยู่ที่เขตร้อนเส้นศูนย์สูตรเขาก็เลยต้องผลิตอะไรออกมาที่ให้ความชุ่มชื้นเยอะมากเพื่อป้องกันแสงแดด
อืม ค่ะ อืม
UV
อืม
แล้วก็สารฆ่าเชื้อต่างๆก็จะเยอะก็จะเข้มข้นอย่างที่บอกว่าทำไมเราวิจัยได้เข้มข้นกว่าเขา30เท่าเพราะว่าสายพันธุ์ไทยนี่แหละค่ะดีที่สุด
อ่า
อาจารย์สมศักดิ์พูดตลอดเลยว่าเราอยากบอกให้โลกรู้ว่าหอยไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก
โอ้ค่ะแต่ใช่เลยที่เมื่อกี้อาจารย์พูดถูกต้องเพราะว่าเขาขายในปริมาณมากกว่าเยอะกว่าเขาเอาดาราเกาหลีมา
อืม
present เยอะกว่าทุ่มเงินเยอะกว่ามันก็เลยทำให้ดูเหมือนว่ามันติดตลาดแต่
ใช่ แต่ไม่นานค่ะอารมณ์แมนทินเราจะต้องไปใกล้ๆเขาเลย
ค่ะ อ่าใช่เลยอะค่ะคราวนี้เนี่ยของอโรเมนตินเนี่ยนะคะอันนี้นี่ผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะได้
ขายหรือยังคะ
ประมาณ ยังไม่ถึงปีค่ะประมาณน่าจะ6-7
อืม
เดือน
อืม
วิธีใช้นะคะ กดน้องออกมา1ปั๊มใช้ตอนเช้า1ปั๊มแล้วก็ตอนเย็นอีก1ปั๊ม
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
ค่ะ แล้วก็สามารถนวดให้น้องเข้าซึมกับใบหน้าได้เลยค่ะแต่น้องจะซึมเร็วมากนะคะเหมือนน้ำเปล่าเลย
อืม ใช่เพราะเปิ้ลเคยลอง test ดูนิดหนึ่งอะนะคะตอนแบบว่าเออเริ่มต้นตอนนั้นที่ใจว่าเพราะว่าน่ะมันใสมากไม่มีความหนืดตัวเปิ้ลเองเปิ้ลยังชอบเลย
ใช่ไหมคะ ไม่มีความหนืดไม่มีความแบบ ใช่ค่ะ
อืมโอเคเลยค่ะคราวนี้เนี่ยอืม สุดท้ายอาจารย์อยากที่จะฝากอะไรไว้กับของเกี่ยวกับในเรื่องของไบโอซีรัมอโรเมนตินไหมคะ
ก็อยากจะฝากผลิตภัณฑ์ของนักวิจัยไทยนะคะ เราวิจัยมายาวนาน 40 ปี เราอยากให้มั่นใจว่าเป็น เมือกหอยทากที่ดีที่สุดในโลก หอยของเราเข้มข้นกว่าหอยที่ทุกคนเคยรู้จักถึง 30 เท่า
อ่า
แล้วก็ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูบำรุงผิวลดปัญหาผิวนะคะ ถ้า วันนี้เราอาจจะติดว่าผลิตภัณฑ์คนไทยมันอาจจะไม่ได้โด่งดังเหมือนกับจากฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกา เพราะว่างานวิจัยเขาเยอะกว่าหรือเปล่า ตรงนี้เราพยายามแก้ pain point ว่าตอนนี้เรามีงานวิจัยรับรองทั้งหมดเลยเราวิจัยมาอย่างยาวนานใช้งบประมาณของทั้งรัฐบาลแล้วก็ทั้งของทางจุฬาไปเยอะมากๆ
อืม
กว่าจะวิจัยออกมาเป็นขวดนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราแก้จุดที่ เป็นจุดอ่อนของคนที่ไม่มั่นใจในผลิตภัณฑ์ไทยว่าเนี่ยงานวิจัยแน่นมาก วิจัยมาทุกรูปแบบการบำรุงผิวได้เลย อาจจะไม่ใช่แบบสมุนไพรไทยที่แบบเรารู้สึกว่าไม่น่าใช้ ไม่พรีเมียมแล้วนะคะ เป็นสารสกัดของคนไทยที่มาพร้อมงานวิจัย ก็เป็นจุดเด่นของทางแบรนด์ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์เราเกิดมาพอท่านใช้เสร็จแล้วนะคะท่านจะชะลอวัยเลยค่ะหน้าเด้งเลยนะคะวันนี้พวกเราทั้งสองคนก็คงต้องขอลาท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะคะและพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ